สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ อี พี ที่ สิบสาม กันนะคะ ที่ห้องอ่านหนังสือของเสี่ยวเว่ย ท่านหญิงหยวนอิง บอกว่าพื้นฐานของเสี่ยวเว่ยนั้นอ่อนมาก ถ้าจะให้ฝึกตามขั้นตอนต้องใช้เวลามาก นางจึงพูดว่าแต่เจ้าห้ามขี้เกียจเด็ดขาด แล้วท่านหญิงหยวนอิง ก็ทำหน้าที่ฝึกสอนให้กับเสี่ยวเว่ยอย่างเต็มที่ อีกทั้งท่านหญิงก็ไปฝึกสอนให้กับองค์ชายหกด้วย ระหว่างที่เสี่ยวเว่ยกำลังฝึกสอนอยู่นั้น เสี่ยวเว่ยก็ทำได้ดีตามลำดับ ท่านหญิงก็ให้กำลังใจนาง ระหว่างที่องค์ชายหกกำลังเดินอ่านหนังสืออยู่นั้น เขาก็มาหยุดตรงห้องของเสี่ยวเว่ย องค์ชายหกด้อมด้อมมองมอง ท่านหญิงหยวนอิงเลยพูดว่า องค์ชายขอให้ท่านขยันขันแข็งหน่อย อย่าเพิ่งมัวสนใจเรื่องรักใคร่ๆ องค์ชายหกจึงแก้ตัวว่า เปล่า บังเอิญข้าหาเจ้าอยู่ ข้ามีความคิดในการจ่ายคืนหนี้ที่ค้างให้จินฉวน ท่านหญิงเลยพูดว่า ในเมื่อมีความคิดแล้ว แล้วมายืนตรงนี้ทำไม ยังไม่รีบไปเขียนสารรายงานอีก แล้วองค์ชายหกก็รีบออกไป ระหว่างนี้ท่านหญิงก็เข้มงวดกับเสี่ยวเว่ยมาก เสี่ยวเว่ยเกิดหิวขึ้นมากลางดึก นางจึงเดินไปที่ห้องเครื่อง พบว่ามีกุญแจล็อกอยู่สามตัว พอหันหลังไปก็พบท่านหญิงหยวนอิง ท่านหญิงเลยพูดว่า ข้าบอกแล้วห้ามทานอาหารมื้อดึก มันไม่ดีต่อสุขภาพ และต้องเข้านอนก่อนยามจื้อ เสี่ยวเว่ยเลยแก้ตัวว่าข้าไม่ได้อยากทานอาหารมื้อดึก แต่ไปฟู่นั้นอยากทาน ข้าเลยลงมาดูให้ ท่านหญิงเลยบอกว่าทุกคนในจวนห้ามทานอาหารมื้อดึก ไม่เว้นแม้แต่สุนัข กลับไปนอนกับข้า แล้วเสี่ยวเว่ยก็เดินตามท่านหญิงไป พอถึงมื้ออาหารมื้อเช้า เสี่ยวเว่ยก็ท่องตำราให้ท่านหญิงฟัง องค์ชายหกจึงพูดว่าทานอาหารก่อนแล้วค่อยท่องก็ได้ ท่านหญิงเลยบอกว่าก่อนที่เราจะย้ายออกนอกวัง ทางที่ดีทุกคนต้องมีระบบระเบียบเดียวกัน ตอนนี้ข้าถือว่าเป็นอาจารย์ของหลีเว่ย และข้าก็เป็นผู้ช่วยของท่าน หวังว่าองค์ชายจะสนับสนุนในการตัดสินใจของข้าด้วย แล้วท่านหญิงหันมาถามองค์ชายหกว่าข้อมูลการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจของสินฉวนและจินฉวนในหลายปีที่ผ่านมา องค์ชายอ่านหมดหรือยัง องค์ชายจึงตอบว่าข้าอ่านหมดแล้ว ทุกคนก็เริ่มมองหน้ากัน เพราะไม่รู้ว่าจะได้ทานอาหารเมื่อไหร่ ท่านหญิงจึงพูดว่าถ้างั้นเริ่มทานได้ ระหว่างที่ทานอาหารกันอยู่นั้น เสี่ยวเว่ย องค์ชายหก และซ่งอู่ก็เกรงๆในการทานอาหารครั้งนี้ ที่จวนหลังใหม่ขององค์ชายหก ฮ่าวเจียมาหาเสี่ยวเว่ย ฮ่าวเจียจึงพูดว่าพอเจ้าย้ายออกมาจากวัง ข้าก็มาหาเจ้าได้สะดวกขึ้นเยอะ เรือนหลักนี่ยกให้ท่านหญิงจิ้นฉวนสินะ แล้วเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะ เสี่ยวเว่ยจึงตอบว่าข้าอยู่เรือนเล็กทางตะวันออก ฮ่าวเจียจึงถามเสี่ยวเว่ยว่านางไม่ได้รังแกเจ้าใช่หรือไม่ เสี่ยวเว่ยส่ายหัวแล้วพูดขึ้นมาว่าหยวนอิงผู้นี้เข้มงวดกับข้ามาก แต่ข้ารู้ที่นางเข้มงวดกับข้า เพราะอยากจะฝึกฝนข้าอย่างจริงจัง ให้ข้าเป็นคู่ครองที่ดี นางอยากให้ข้ามีความสามารถ คอยจัดการงานในจวนร่วมกับนาง อีกอย่างนางมีหลักการชัดเจน นับว่าเป็นข้าราชการระดับสูงที่ดีคนหนึ่ง ฮ่าวเจียจึงพูดว่า แต่ไม่ว่าจะทำงานหรือแต่งงาน พวกเราก็หาคนที่คู่ควรแก่การฝากฝัง และการไว้ใจเป็นเรื่องที่ยากมาก ในฐานะที่พวกเราเป็นชายารอง ก็ต้องคับข้องใจบ้างไม่มากก็น้อย พยายามอดทนไว้แล้วกัน ง้อองค์ชายสำเร็จแล้ว จะได้อยู่อย่างสบายใจ เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าแต่ข้ายังไม่ค่อยเข้าใจเลยเหตุใดถึงต้องง้อองค์ชายให้สำเร็จเหตุใดสตรีในซินฉวนถึงทำได้เพียงพึ่งพาลมหายใจของสามีใช้ชีวิตตามสีหน้าอารมณ์ของสามีหากไม่ใช่เพราะพวกเขากักขังผู้หญิงไว้ในเรือนผู้หญิงก็ย่อมทำอะไรได้ดีแน่นอนอย่างเช่นหยวนอิงนางควรมีโลกของตัวเองตั้งแต่แรกแล้วสาวใช้ของท่านหญิงหยวนอิงก็มาแอบฟังแล้วสาวใช้ของเซียวเว่ยก็มาเห็นพอดีเจ้าเป็นคนรับใช้ของเรือนไหนสาวใช้ของท่านหญิงจึงพูดว่าพวกนางนินทานายหญิงของข้าลับหลังหว่างนั้นเสี่ยวเว่ยกับเฮาเจียได้ยินจะเดินมาดูเสี่ยวเว่ยเข้าไปห้ามสาวใช้ของเสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าก็นางพูดจาไม่ดีกับชายารองและสองสาวใช้ก็เถียงกันไปมาแล้วเสี่ยวเว่ยก็สั่งให้พวกนางสองคนหยุดที่เรือนของท่านหญิงท่านหญิงกำลังสั่งสอนสาวใช้ของนางอยู่สะกดรอยตามผู้อื่นทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นซ้ำยังไปปรากฏตัวต่อหน้าชายารองอีกสาวใช้จึงพูดว่าข้าน้อยผิดไปแล้วแต่ข้าอดทนที่จะดูพวกนางพูดถึงท่านไม่ได้จริงๆท่านหญิงจึงพูดว่าเจ้าปกป้องข้าเพียงหนึ่งน่ากลัวจะใส่ร้ายป้ายสีข้านับสิบเจ้ามีหน้าที่ของตัวเองนอกจากหน้าที่แล้วน่าจะมีชีวิตของตัวเองเช่นกันแม้จะเล่าเรียนให้มากขึ้นก็ยังดีกว่าตอนนี้ที่คิดไปทางอกุศลสาวใช้ร้องไห้แล้วพูดว่าข้าสำนึกผิดแล้วท่านหญิงจึงพูดว่าข้ารู้ที่ทำเช่นนี้เพราะเจ้าจริงใจต่อข้าแต่เดิมข้ากับอีกฝ่ายต่างก็ไม่ล้ำเส้นกันเจ้าทะเลาะกับอีกฝ่ายทำให้ข้าเข้าหน้าลำบากความร่วมมือในภายภาคหน้าจะยุ่งยากไปด้วยเจ้าต้องระมัดระวังหน่อยแล้วท่านหญิงก็มาประคองสาวใช้เอาละไม่ต้องร้องไห้เราไปขอโทษชายารองกันเสี่ยวเว่ยจึงพาสาวใช้เข้ามาและพูดขึ้นมาว่าเราต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษสาวใช้ของท่านหญิงจึงพูดว่าข้าน้อยสำนึกผิดแล้วไม่ควรแอบฟังชายารองพูดคุยแล้วยิ่งไม่ควรลงไม้ลงมือข้าน้อยไม่กล้าอีกแล้วเจ้าค่ะ เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าไม่เป็นไรเรื่องนี้ข้าก็ผิดด้วยท่านหญิงหวังดีต่อข้าข้าไม่ควรพูดว่านางโหดร้ายใจดำสาวใช้ของเสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าข้าน้อยก็สำนึกผิดเช่นกันท่านหญิงจึงบอกว่าช่างเถอะข้าตำหนินางไปแล้วคราวหน้าพวกเจ้าทั้งสองคนไม่มีละเว้นแล้วท่านหญิงกับเสี่ยวเว่ยก็ยิ้มให้กันที่ท้องพระโรงองค์รัชทายาทพูดขึ้นมาว่าวันครบกำหนดชำระเบี้ยของจินฉวนยังเหลืออีกครึ่งปีแต่ดินแดนของเราขยายเวลาให้ตานฉวนอีกสามปีเงินตำลึงที่ต้องระดมให้แก่จินฉวนไม่ใช่เรื่องง่ายนักฝ่าบาทจึงพูดว่ารัชทายาทหนี้สินที่สินฉวนติดค้างจะผลักความรับผิดชอบไปให้ตานฉวนไม่ได้องค์ชายสีจึงพูดว่าความหมายขององค์รัชทายาทไม่ได้ต้องการปัดความรับผิดชอบให้กับตานฉวนแต่เป็นกังวลว่าจะลำบากในการระดมเบี้ยไม่ได้ฝ่าบาทจึงพูดว่าข้าสั่งให้บรรดาขุนนางหารือแนวทางแก้ไขไม่ใช่มาฟังพวกเจ้าพูดจาไร้สาระมาสรุปสถานการณ์แม้แต่เด็กสามขวบริมถนนก็สามารถเขียนขึ้นมาได้เหตุใดขุนนางคนสำคัญถึงได้มารวมตัวกันที่โถงนี่ฝ่าบาทจึงหันมามองที่องค์ชายหกองค์ชายหกตั้งแต่เข้าเฝ้ายังไม่ได้พูดสักคำไหนลองว่ามาหน่อยเจ้าไม่ต้องกลัวข้าแค่อยากฟังองค์ชายหกจึงพูดว่าลูกคิดว่าในเมื่อดินแดนของเราสัญญากับจินฉวนแล้วว่าจะทำการแบ่งชำระหนี้คืนก็ควรรักษาสัญญาถึงจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับดินแดนของเราได้องค์ชายสี่จึงพูดขึ้นมาว่าสินฉวน แต่งงานกับท่านหญิงของจินฉวน เลยหัวอกเดียวกับนางเลยอย่างนั้นหรอ องค์ชายหกจึงบอกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ที่จริงลูกมีข้อเสนอหนึ่งข้อ เน้นการค้า แล้วเหล่าบรรดาขุนนางก็ซุบซิบนินทาข้างหลัง แล้วขุนนางคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า องค์ชายหกจะหวังให้สินฉวนเน้นการค้าได้ยังไง บางคนก็พูดว่าองค์ชายหกโปรดระมัดระวังคำพูดด้วย เน้นการค้าดูแคลนการสร้างบัณฑิตจะทำให้เกิดภัยพิบัติ แล้วองค์ชายหกก็พูดต่อว่า ลูกไม่ได้เจตนาให้เน้นการค้า ดูแคลนการสร้างบัณฑิต แต่หากผ่อนคลายระบบท้องตลาดได้อย่างเหมาะสม ก็สามารถให้ดินแดนของเราระดมเบี้ยได้อย่างรวดเร็ว องค์รัชทายาทจึงพูดขึ้นมาว่า เหลวไหล เขตท้องตลาด รักษาความปลอดภัยของราษฎร เมื่อทำลายระเบียบของเมืองนี้ลง แล้วใครจะมาสานต่อ ส่งเสริมพ่อค้าให้เกิดความโอหัง แสวงหาผลกำไรไปทั่วล่า ดูแคลนคุณธรรมความซื่อสัตย์ เช่นนั้นก็เหมือนจินฉวน ที่คอยแสวงหาแต่กำไรไม่ใช่หรือ องค์ชายหกจึงพูดว่า ลูกคิดว่าการให้ความสำคัญด้านการค้าเป็นเพียงวิธีการ การเปิดตลาดต้องให้ความรู้ไปด้วยในเวลาเดียวกัน ไม่สามารถหักกระดูกสันหลังเพราะเห็นแก่ประโยชน์ระยะสั้นได้ ดังนั้นองค์รัชทายาทจะพูดขึ้นมา ฝ่าบาทจึงยกมือห้าม บาทจึงพูดขึ้นมาว่า ข้าเห็นความคิดของเหล่าลิ่ว มีความคิดในระดับหนึ่งแล้ว ประเดี๋ยวไปทำแผนให้เสร็จสมบูรณ์ แล้วเขียนสารมาให้ข้าดู องค์ชายหกรับคำ ขอรับที่ศาลากลางจวน ระหว่างที่ท่านหญิงสอนหนังสือเสี่ยวเว่ยอยู่นั้น เสี่ยวเว่ยพูดขึ้นมาว่า ข้าเหนื่อยมากเลย ข้าปวดเอว ปวดหลัง เวียนหัว แล้วก็ตาลาย เรียนก็ไม่เข้าหัวแล้ว ท่านหญิงก็มองหน้าเสี่ยวเว่ย เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่า ทำงานและพักผ่อนให้สมดุล ถึงจะเป็นแนวทางในการศึกษานะเจ้าค่ะ ท่านหญิงจึงพูดว่า อย่าแม้แต่จะคิด เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่า ท่านอาจารย์หยวนอิง ถ้าข้ามีหางเหมือนไปฟู่แล้วก็ป่านนี้ หมุนเป็นลูกข่างแล้ว ท่านก็เมตตาให้ข้าพักผ่อน ไปทานอะไรหน่อยเถอะ ท่านหญิงก็ยิ้มออกมา เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่า ท่านยิ้มแล้ว แสดงว่าท่านอนุญาต แล้วเสี่ยวเว่ยก็ลุกขึ้น ท่านหญิงจึงพูดว่า เดี๋ยวก่อน ข้าขอดูโจทย์ที่เจ้าเขียนมาคู่หน่อย ท่านหญิงได้พูดว่า โจทย์สิบข้อ ถูกเพียงห้าข้อ เท่ากับได้ห้าคะแนน ถ้างั้น ก็ไปพักเถอะ แล้วเสี่ยวเว่ยก็วิ่งออกไปแล้วตะโกนว่า หยวนอิง ท่านช่างดีแสนดีจริงๆ ที่ห้องขององค์ชายหกท่านหญิงหยวนอิงเข้ามาแล้วพูดว่าในท้องพระโรงวันนี้ ท่านได้พูดในสิ่งที่คิดไปแล้วใช่หรือไม่ องค์ชายหกจึงตอบว่าข้าทำไปแล้ว ท่านหญิงจึงพูดว่าถูกเจ้าทายาทกับคนของเขาเสียดสีสินะ หากข้าเดาไม่ผิด พวกเขาใช้เรื่องที่ท่านแต่งงานกับท่านหญิงจินชวน พุ่งเป้ามาที่ท่านสินะ หากพบเรื่องเช่นนี้อีก ท่านก็บอกไปว่า แล้วองค์ชายหกก็พูดขึ้นมาว่าข้าน้อยแก้ไขได้ ตอนนี้ท่านหญิงเหมือนอาจารย์ของข้ายิ่งกว่าอาจารย์ไต่เสียอีก ในเมื่อเลือกลดตัวมาเป็นผู้ช่วยของข้า ก็โปรดลองเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในคู่หูของตัวเองด้วย ท่านหญิงจึงพูดว่า ที่จริงข้าว่าหลีเหวยพึ่งพาได้มากเลยทีเดียว เหตุใดท่านไม่ทบทวนตัวเองดูสักนิดล่ะ ว่าเพราะอะไร ถึงทำให้ข้าเชื่อมั่นไม่ได้ ยังไงซะ องค์ชายได้โปรดพยายาม เป็นคู่หูที่คู่ควรของข้าด้วย องค์ชายหกจึงพูดว่าขอรับ ข้าน้อยเข้าใจแล้ว ความมั่นใจของท่านหญิงช่างเป็นมหาสมุทรที่ลึกที่ไม่อาจหยั่งถึงจริงๆ ระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกันนั้น ท้องขององค์ชายหกก็ร้องขึ้นมา องค์ชายหกจะลุกไปทานข้าว แต่ท่านหญิงบอกว่าอ่านสารให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทานข้าว อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ในสวน ซ่งอู่วางแผนจะแกล้งท่านหญิงหยวนอิง โดยนำอาหารของไปฟู่ไปวางไว้รอบๆ นางคิดว่าหากท่านหญิงไปจับอาหารของไปฟู่ ไปฟู่ห่วงอาหารต้องเข้าไปกัดนางเป็นแน่ ท่านหญิงจับอาหารของไปฟู่ ซ่งอู่ก็ปล่อยไปฟู่ลงมา แล้วไปฟู่ก็วิ่งไปพร้อมกับเห่า ซ่งอู่กับสาวใช้แอบอยู่หลังพุ่มไม้ ยังคิดในใจว่าท่านหญิงได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า พอหันไปอีกที ไปฟู่ก็ยอมให้ท่านหญิงอุ้ม ซ่งอู่จะเดินเข้าไปหาท่านหญิง แต่ถูกเสี่ยวเวยดึงไว้ พวกเจ้าใช้แผนการแบบนี้กับนางไม่ได้หรอก ซ่งอู่จะพูดขึ้นมาว่า ถ้าเกิดวันข้างหน้านางไล่เราสองคนออกล่ะ เสี่ยวเวยจะพูดขึ้นมาว่านางไม่ทำแบบนั้นหรอก นางไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกกักขังอยู่หลังเรือนได้หรอก ที่ห้องเครื่อง องค์ชายหกแอบปีนเข้ามาในห้องเครื่องเพื่อหาของกิน และเขาจึงพบกับเสี่ยวเวยซึ่งอยู่ในห้องเครื่อง เสี่ยวเวยจะพูดขึ้นมาว่าท่านก็หิวเหมือนกันเหรอ องค์ชายหกจึงพูดว่าข้าตกใจหมด เสี่ยวเวยบอกว่าท่านก็ทำให้ข้าตกใจเหมือนกันแหละ ข้านึกว่าหยวนอิงมาเสียอีก ข้าหาทั่วแล้วไม่มีของอะไรเลย องค์ชายหกจึงบอกว่าข้าไม่ชอบกินหมั่นโถ มันไม่อร่อย เสี่ยวเวยจึงบอกว่าเพิ่มของหน่อยก็อร่อยแล้ว แล้วเสี่ยวเวยก็เทน้ำผึ้งลงบนจาน แล้วใช้หมั่นโถจิ้มลงไป ส่งให้องค์ชายหก องค์ชายหกลองทานแล้วบอกว่าอร่อย เสี่ยวเวยจึงพูดว่าตอนนี้เหลือแค่น้ำผึ้ง ถ้าเป็นคนอื่นนะข้าไม่ให้หรอก เสี่ยวเวยจึงพูดว่าเราสองคนเป็นพี่น้องร่วมทุกข์ ข้าเห็นใจท่าน องค์ชายหกจึงถามว่าเจ้ายังคิดจะอยู่ต่อไหม เสี่ยวเวยจึงพูดว่าข้าคิดดีแล้ว ถ้าข้าอยู่ที่นี่ต่อ หยวนอิงก็เป็นฮูหยินของท่าน ก่อนที่นางจะถอนตัว พวกเราต่างคนต่างอยู่ เรื่องหลังจากนี้ค่อยว่ากัน แล้วองค์ชายหกก็หันหลังให้นาง เสี่ยวเวยจึงถามว่าถ้าท่านทานไม่อิ่ม ท่านก็ทานอีกหน่อยละกัน องค์ชายหกก็เลื่อนจานหมั่นโถให้เสี่ยวเวย เสี่ยวเวยจึงบอกว่าท่านเป็นโรคกระเพาะ ท่านทานเยอะๆ หลังนั้นก็ได้ยินเสียงกุญแจหน้าห้องดังขึ้น ทั้งสองคนจึงรีบไปหลบ ท่านหญิงหยวนอิงเดินเข้ามา ท่านหญิงหยวนอิงพอรู้แล้วว่าทั้งสองคนอยู่ในห้อง แล้วแกล้งเดินออกไปข้างนอก องค์ชายหกกับเสี่ยวเวยก็นั่งทานหมั่นโถในที่แคบๆ ที่ตำหนักของประมุของค์ชายสามเข้ามาแล้วพูดว่าท่านพ่อให้ลูกกลับไปอยู่จวนเถิด ต่อไปข้าจะเข้าวังทุกวัน เข้าเฝ้าทั้งเช้าทั้งเย็น ท่านอย่าขังข้าอยู่ในวังเลย ฝ่าบาทจึงพูดว่านึกว่าข้ารู้ไม่ทันเจ้าหรอ พอเจ้าออกจากวังไปก็ทำตัวสำมะเลเทเมา อ่านสารก็ไม่ทันแล้ว ระหว่างนั้นเององค์ชายหกก็เดินเข้ามา องค์ชายหกส่งสารให้กับฝ่าบาท ซินฉวนให้ความสำคัญด้านบัณฑิตและการเกษตร ไม่เน้นอุตสาหกรรมและการพาณิชย์มานับร้อยปี ราชวงศ์ก่อนๆล้วนไม่กล้าทำลายกฎเดิมและสร้างกฎใหม่ บัดนี้หนี้ต่างแคว้นของจินฉวนกลับกลายเป็นโอกาสดี หากสามารถขยายตลาดได้จะช่วยระดมเบี้ยให้ดินแดนของเราได้อย่างรวดเร็วแน่นอน ฝ่าบาทจึงพูดว่าเบี้ยที่ติดค้างจินฉวนนั้นหาได้ไม่ยาก แต่ครั้งนี้เป็นการทำตามแบบของจินฉวน โอกาสที่ดีที่สุดการทำลายข้อจำกัดของตลาด เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไม่สามารถทำสำเร็จได้ชั่วข้ามคืน ทำได้เพียงขยายทีละขั้น ค่อยๆแทรกซึมไปก็เท่านั้น ตามที่เจ้ามอง เราควรทำอะไรเป็นลำดับแรก องค์ชายหกจึงพูดว่ายกเลิกกฎห้ามออกนอกเคหสถานช่วงกลางคืนแล้วเปิดตลาดกลางคืนขอรับฝ่าบาทจึงพูดว่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าเราไม่มีกฎห้ามให้ออกนอกเคหสถานช่วงเวลากลางคืนไม่ถือว่าเป็นการบุ่มบามองค์ชายหกจึงบอกว่าราชวงศ์ก่อนก็ไม่กล้าเปิดตลาดกลางคืนเพราะไม่สามารถจัดการเรื่องสงครามที่วุ่นวายได้ตอนนี้ประเทศของเราปลอดภัยและสงบสุขเหมาะที่จะสรรหาผู้มีความสามารถมาทำงานจัดการด้านเศรษฐกิจให้กับซินฉวนดีเรื่องการตลาดกลางคืนยกให้เป็นหน้าที่ของเจ้าทุกเรื่องให้ดำเนินอย่างเป็นขั้นเป็นตอนห้ามรีบร้อนจนเกินไปขอบพระทัยเสด็จพ่อลูกยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากทูลขอพี่สามมีกิจการมากมายอยู่นอกวังหากได้เขาไปช่วยชี้แนะบ้างย่อมประสบความสำเร็จไปกว่าครึ่งชายสามจึงพูดว่าใช่ลูกออกนอกวังมีธุระสำคัญต้องทำเช่นกันแล้วฝ่าบาทก็พูดว่าให้เขาไปช่วยเจ้ากันแล้วกันแล้วองค์ชายสามกับองค์ชายหกก็เดินออกไปแล้วองค์ชายหกกับเสี่ยวเว่ยก็มาสำรวจตลาดองค์ชายหกไปถามเหล่าบรรดาพ่อค้าว่าหากเปิดตลาดกลางคืนจะดีไหมทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าดีระหว่างนั้นองค์รัชทายาทนั่งเกี้ยวมาแล้วพูดออกมาว่า ข้าได้กลิ่นเหม็นทองแดงข้านึกว่าใครแล้วองค์ชายหกก็คำนับองค์รัชทายาทได้ข่าวว่าเจ้าดึงเหล่าซานมาเตรียมจะยกเลิกการห้ามออกจากเคหสถานช่วงกลางคืนด้วยกันกฎของบรรพบุรุษเจ้าก็กล้าทำลายชายหกจึงพูดว่าน้องไม่กล้าแค่ทำตามรับสั่งก็เท่านั้นองค์รัชทายาทจึงพูดว่าจิ้งจอกแอบอ้างบารมีเสือเดี๋ยวนี้รู้จักใช้นามของท่านพ่อมาข่มเหงข้าแค่แต่งงานกับท่านหญิงจินฉวนคนเดียวเจ้าก็คิดจริงจังว่าตัวเองเป็นคนสำคัญเสี่ยวเว่ยจะพูดขึ้นมาว่าเป็นคนสำคัญแล้วยังไงขึ้นอยู่กับว่าจะทำตัวยังไงเป็นประโยชน์สุขแก่ราษฎรหรือเปล่าเกี่ยวอะไรกับการแต่งงานผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์แม้เกิดในเล้าไก่คอกสุนัขก็สามารถทำการใหญ่ได้สำเร็จเช่นเดียวกันองค์รัชทายาทข้าน้อยมีความรู้ตื้นเขินได้โปรดอย่าทำเป็นเหมือนข้าเลยเจ้าค่ะองค์รัชทายาทจึงพูดขึ้นมาว่าเหล่าลิ่วข้าขี้เกียจยุ่งกับคนของเจ้าแต่หากกฎกลยุทธ์ฟื้นฟูกิจการเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเจ้าต้องคิดให้ดีว่าจะรับมือยังไงเขาก็สั่งให้รถม้าออกไปดูแลกับสาวใช้ก็หันมายกมือให้เสี่ยวเว่ยชายารองท่านนี่สุดยอดองค์ชายหกจึงพูดว่าเจ้านี่ไม่เบาเลยนะกล้าท้าทายรัชทายาทใครใช้ให้เขารังแกท่านล่ะยังดีที่อาจารย์หยวนอิงให้ข้าอ่านหนังสือหลายเล่มไม่อย่างนั้นข้าเองก็พูดถ้อยคำที่ดูสุภาพเช่นนี้ไม่ได้หรอกท่านดีกว่าเขาเยอะแล้วข้าสนับสนุนท่านพอรถมาถึงหน้าจวนเสี่ยวเว่ยจะพูดขึ้นมาว่าไม่ทันไรก็ถึงจวนซะแล้วองค์ชายหกจึงพูดว่าไม่อย่างนั้นไปดื่มกันสักแก้วเสี่ยวเว่ยจึงรีบพูดขึ้นมาว่าดีสิแต่ไม่ได้ท่านดื่มเหล้าไม่ได้ผู้ดูแลสูก็รอว่าทำไมทั้งสองคนยังไม่ลงมาจากรถมาเสี่ยวเว่ยจึงพูดกับองค์ชายหกว่าที่จริงอาจารย์หยวนอิงก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นนางเข้มงวดเช่นนี้ก็เพราะหวังดีต่อพวกเราองค์ชายหกจึงพูดว่าใช่ อาจารย์ที่เข้มงวดสร้างศิษย์ที่ยอดเยี่ยม สองคนทำท่าลุกขึ้น แต่แล้วก็นั่งลงเหมือนเดิม เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าถึงจะเข้าใจแต่นั่งอีกสักพักเถอะ แต่เขาทั้งสองคนก็นั่งดูปูตัวใหญ่ที่ซื้อมาที่ห้องอาหาร องค์ชายหกแกะปูให้กับเสี่ยวเว่ย เสี่ยวเว่ยบอกว่าไม่ต้องแล้ว ข้าชอบแทะปูเอง ท่านเอาไปให้หยวนอิงเถอะ นี่เป็นปูวันนี้ซื้อมาจากตลาด ท่านรีบชิมดูสักคำสิ ท่านหญิงก็ลองชิมปู องค์ชายหกจึงพูดว่าที่จินฉวนอยู่ใกล้ทะเล ท่านหญิงคงทานปูบ่อยละสิ ท่านหญิงเลยพูดว่าเมื่อก่อนสมัยเด็กทานปูบ่อยมาก ตอนนั้นอายุยังน้อย ตัวเดียวมันจะทานไม่พอ ท่านพ่อท่านแม่รู้ เลยยกปูให้ข้าทั้งหมด ปกติพวกเขาจะคอยควบคุมข้าอย่างเข้มงวด มีเพียงเรื่องปูนี่แหละ ถึงใจอ่อนยอมปล่อยข้า แต่ว่าปูเป็นอาหารธาตุเย็น ทานมากไม่ได้ชายท่านเองก็ทานได้แค่ครึ่งตัว มิเช่นนั้นจะทำให้โรคกระเพาะกำเริบ เสี่ยวเว่ยจึงรีบพูดว่า เช่นนั้นที่เหลือข้าช่วยท่านทาน ท่านหญิงเลยพูดว่า เจ้าเองก็ทานมากไม่ได้ เจ้าตะกะตะกามตลอดเวลา ตามใจปากจนเกินไป จะทำให้คนนอกคาดเดาความชอบออกได้ ซึ่งเป็นการไม่ดี แล้วซ่งอู่ลุกขึ้นไปหยิบปู ท่านหญิงจึงพูดว่า แม่นางซ่งคิดว่ายังไงล่ะ ซ่งอู่จึงนั่งลง ท่านหญิงจึงพูดต่อว่า การทานอาหารเป็นเพียงการทานให้อิ่มท้องในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้น ถึงจะขัดเกลาจิตใจเราได้ เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นมาว่า ก็แค่ปูไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง ท่านเองก็ชอบทานมากไม่ใช่หรอ ปล่อยทานสักครั้งคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง กดดันตัวเองขนาดนั้นเลย ท่านหญิงจึงพูดว่า มันไม่ใช่แค่ปูไม่กี่ตัว มันคือการควบคุมตนเอง แล้วท่านหญิงก็ลุกขึ้น ข้าทานอิ่มแล้ว พวกเจ้าค่อยๆทานเถอะ ทั้งสามคนเลยถอนหายใจพร้อมกัน ฝ่าบาทเรียกองค์ชายหกเข้าเฝ้า เขาจึงถามองค์ชายหกว่า เขาสามารถเข้ากับท่านหญิงหยวนอิงได้หรือไม่ พร้อมทั้งพูดว่า ข้ารู้ว่าใจเจ้า ชอบพอแม่นางตระกูลหลี่จากจี้ฉวน ในอนาคตเจ้าจะต้องเป็นขุนนางคนสำคัญที่คอยช่วยเหลือราชสำนัก ดังนั้นมีฮูหยินที่มีความสามารถสักคนก็สามารถช่วยได้ไม่น้อย นอกจากงานฉลองเปิดจวนของพี่รองเจ้า ข้าก็ไม่เคยไปด้วยตัวเองเลย และจะเข้าข้างเจ้าไม่ได้ด้วย ภาพอักษรผืนนี้ถือเป็นของขวัญวันเปิดจวนของเจ้า และถือเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากข้า จริงสิ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง พี่ห้าของเจ้าอายุถึงแล้ว น้องเจ็ดขยันขันแข็งมาตั้งแต่เด็ก ข้าวางแผนไว้ว่าเดือนหน้าจะเปิดจวนให้พวกเขาเข้าเฝ้า เจ้าต้องสนับสนุนให้มากหน่อย นี่ก็นับเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของเจ้าเช่นกัน องค์ชายหกก็ปลาบปลื้มกับภาพพระราชทานที่เสด็จพ่อของเขามอบให้ที่จวนองค์รัชทายาท องค์รัชทายาทนั่งคุยอยู่กับองค์ชายสี่ เขาเป็นเพียงลูกสนมอันดับหก กล้าแตะต้องทะเบียนราษฎร์ของข้า องค์ชายสี่จึงพูดว่าเขาก็แค่ใช้เรื่องหนี้สินที่ต้องชำระคืนแก่จินฉวนมาเป็นข้ออ้างให้ท่านพ่อยอมรับข้อเสนอของเขา พี่รองวางแผนจะไปงานเลี้ยงเปิดจวนของเหลาลิ่วไหม องค์รัชทายาทจึงพูดว่าข้าคู่ควรเหรอ ชายสี่จึงพูดว่าก็แค่บุตรของนางสนมจะเปิดจวนก็เท่านั้น จะคู่ควรให้องค์รัชทายาทไปด้วยตัวเองได้ยังไง พี่รอง แต่ข้ากลัวว่าเหลาลิ่วจะถือโอกาสใช้งานเลี้ยงเปิดจวนชักชวนทุกคนให้ดำเนินการเรื่องตลาดกลางคืนด้วยกัน องค์รัชทายาทจึงหยิบการ์ดเชิญขึ้นมาดู แล้วพูดว่ากระจายข่าวที่ข้าไม่ไปงานเปิดจวนของเขา องค์ชายสี่จึงพูดว่า องค์รัชทายาทไม่ไป ย่อมไม่มีใครกล้าเหยียบเข้าจวนขององค์ชายหกแน่นอน ไม่เช่นนั้นก็เท่ากับจงใจหาเรื่องท่าน แล้วองค์รัชทายาทก็โยนการ์ดเชิญของเขาลงไปที่กองไฟ ถึงวันเปิดจวนขององค์ชายหก ท่านหญิงหยวนอิง สั่งงานให้ผู้ดูแลซูจัดเตรียมที่นั่งตามลำดับรายชื่อ พอเสี่ยวเว่ยเดินเข้ามา เห็นจำนวนรายชื่อจึงพูดขึ้นมาว่า โอ้โห แขกมากขนาดนี้เลยเหรอ ท่านหญิงจึงพูดว่า นี่เป็นรายชื่อแขกที่ยืนยันล่าสุด ชัดเจนแล้วว่าโต๊ะอาหารในงานจะต้องจัดทั้งหมดสี่โต๊ะ อยู่ในห้องนี้แหละ องค์ชายกับฮูหยินแต่ละท่านสองโต๊ะ ญาติที่เป็นผู้หญิงของขุนนางคนสำคัญ แต่ละคนอีกสองโต๊ะ จะต้องทำความคุ้นเคยกับลำดับขั้นตอน จัดแจงที่นั่งให้กับแขก ถึงเวลาเจ้าจะได้พาพวกบรรดาสาวๆไปชมดอกไม้เดินเล่นในสวน เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่า เรื่องนี้ข้าถนัด ยกให้เป็นหน้าที่ข้า ผู้ดูแลซู มอบหมายให้ลูกน้อง ระหว่างงานเลี้ยงเราต้องเฝ้าประตูอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะระหว่างเรือนด้านหน้าและด้านหลัง หากมีคนดื่มเมาจนสร้างความวุ่นวาย ก็ให้ดื่มซุปส่างเมาสักสองชาม ให้ดื่มแล้วหลับไปก็พอ ผู้ดูแลซูจึงบอกว่าขอรับ พวกเจ้าไปจุดประทัดกันได้แล้ว หลีเว่ย สิ่งเหล่านี้ที่ข้าพูดเมื่อครู่ เจ้าจำได้หมดหรือไม่ เสี่ยวเว่ยจึงตอบว่าข้าจำได้หมด ท่านหญิงเลยพูดว่าเจ้าจดสิ่งเหล่านี้ที่ข้าพูดเอาไว้ แล้วทำตาม ต่อไปพอเจ้าได้เป็นฮูหยิน เวลาที่ต้องรับผิดชอบเชิญแขกมางานเลี้ยง จะได้ไม่ถึงกับไม่รู้อะไรเลย เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าขอบคุณอาจารย์หญิง ถึงเวลาเปิดจวน ด้านหน้าก็จุดประทัดกันดังสนั่นหวั่นไหว แล้วแขกทุกคนก็มาร่วมแสดงความยินดี แล้วทุกคนในจวนก็ช่วยกันจัดเตรียมงานอย่างวุ่นวาย ผู้ดูแลซูก็เดินมาที่ห้องเครื่อง แล้วบอกว่าเร่งๆมือเข้า แขกกำลังมาแล้ว ที่หน้าจวน องค์ชายหก เสี่ยวเว่ย ท่านหญิงหยวนอิง และซ่งอู่ยืนรอแขกอยู่ด้านหน้า เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นมาว่า นี่เรายืนรอต้องนานแล้ว ไม่เห็นมีแขกมาสักคนเลย องค์ชายหกจึงพูดว่า ความสัมพันธ์ข้ากับพี่รองซับซ้อนยากจะแก้ไข เขาประกาศว่าจะไม่มา แล้วใครจะกล้ามาอีก เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นมาว่า แล้วเหตุใดองค์ชายกับฮูหยินท่านอื่นๆ ถึงไม่มาเหมือนกันล่ะ ซ่งอู่จึงพูดขึ้นมาว่า ปกติเจ้าอยู่กับพวกนางตลอดไม่ใช่หรอ คิดว่าจะมีดีสักแค่ไหน ดูท่าคงไม่เท่าไหร่ เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นมาว่าอาจจะล่าช้าอยู่ระหว่างทางก็ได้ เรารอกันอีกหน่อยเถอะ ที่จวนองค์ชายสาม เหล่าประชายาสนมขององค์ชายสาม พวกนางจะไปร่วมแสดงความยินดีเปิดจวนขององค์ชายหก องค์ชายสามเดินมาขวางแล้วถามว่าพวกเจ้าจะไปไหน แม้แต่น้าสาวของข้าท่านหญิงหยวนอิงจะส่งบัตรเชิญมาด้วยตัวเอง แต่พี่รองแจ้งชัดเจนว่าไม่ไป ฐานะที่ข้าเป็นคนของฝ่ายทะเบียนราษฎร์จะซวยเอาเป็นคนแรกไปไม่ได้ ชายาขององค์ชายสามจึงพูดขึ้นมาว่า ท่านไม่ไปก็ไม่ต้องไปสิ พวกเราไม่ใช่คนของฝ่ายทะเบียนราษฎร์เสียหน่อย เหตุใดถึงไปไม่ได้ องค์ชายสามจึงพูดขึ้นมาว่า พูดแบบนี้ก็ผิด ข้าเป็นคนของฝ่ายทะเบียนราษฎร์ พวกเจ้าเป็นคนของข้า ดังนั้นพวกเจ้าไปไม่ได้แน่นอน และเหล่าบรรดาภรรยาของเขาก็แอบบ่นในใจ และองค์ชายสามก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ใช่ข้าไม่รู้ว่าพวกเจ้าอยากไปสังสรรค์กับบรรดาพี่น้อง เหตุใดข้าจะไม่อยากไป แต่พี่รองแสดงออกชัดเจนแล้วข้าเองก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วบรรดาสาวๆก็ด่าองค์ชายสามในใจว่าขี้ขลาดขี้ขลาดจริงๆที่จวนองค์ชายห้าองค์ชายห้าเอาหมวกมาคลุมพร้อมกับมีผ้าคลุมอยู่แล้วบอกกับซันกวานว่าเจ้าคลุมไว้หน่อยเถอะพี่รองน่ากลัวจะตายซันกวานจึงพูดว่าบางทีข้าก็ไม่ได้อยากจะอัดเจ้าบางทีข้าอดไม่ไหวจริงๆองค์ชายห้าจึงพูดว่าถึงเจ้าจะอัดข้าข้าก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหากพี่รองลงมือกับเจ้าจริงข้าก็ต้องสู้เพื่อเจ้าสุดชีวิตที่จวนขององค์ชายเจ็ดพระชายารองกับองค์ชายเจ็ดหยิบการ์ดเชิญเปิดจวนขององค์ชายหกขึ้นมาแล้วก็มองหน้ากันพระชายาขององค์ชายเจ็ดพูดว่าท่านต้องหลีกเลี่ยงปัญหาท่านอย่าไปเลยแต่ปกติเว่ยดูแลข้าเป็นอย่างดีข้าควรจะไปองค์ชายเจ็ดจึงพูดว่าเจ้าจะไปคนเดียวได้ยังไงคนมากมายขนาดนั้นพระชายาจึงพูดว่าถ้างั้นเราไปกันทั้งคู่ส่งของขวัญแสดงน้ำใจที่จวนองค์ชายรัชทายาทองค์รัชทายาทกำลังดื่มน้ำชากับองค์ชายสี่เขาจึงพูดขึ้นมาว่าไม่มีใครสนใจทางเหล่าริ้วเลยใช่ไหมองค์ชายสี่จึงพูดว่าไม่เลยมีใครกล้าทำอะไรโดยไม่คำนึงถึงหน้าท่านบ้างองค์รัชทายาทจึงพูดว่าข้าจะคอยดูว่าเขาจะจัดการงานเลี้ยงเปิดจวนของตัวเองยังไงระหว่างนั้นเองห้าวเจียก็แอบฟังอยู่นางถือการ์ดเชิญอยู่ในมือ อี พี ที่สิบสามจบแล้วนะคะเดี๋ยวเป็นต่อที่ อี พี สิบสี่กันเลยค่ะ